ในข้อ 76 นะครับ ให้มุม AGB เท่ากับ 3x EIG เท่ากับ 8x แล้วก็ IHB เท่ากับ 10x เขาอยากจะรู้ EIC ครับอยากรู้มุมนี้นะครับ อยากรู้ตัวนี้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะพบว่าอย่างนี้ครับ ข้อนี้คิดได้จากหลาย ๆ อย่างนะครับ จะคิดจาก สามเหลี่ยมต่อด้านก็ได้นะครับ จะคิดจากเรื่องของมุมภายนอกก็ได้นะครับนะ ถ้าเป็นผลรวมมุมภายนอกก็ได้ 360 องศานะครับ โอเค ขอคิดจากสามเหลี่ยมต่อด้านนะครับ ตัวสามเหลี่ยมอยู่นี่ครับ คิดจากสามเหลี่ยมต่อด้านนะ ต่อด้านนี้ออกมานะครับ มุม 10x จึงมองว่าเป็นมุมภายนอกนะครับ มุม 10x ติดกับมุมภายในก็คือมุมดอกจันคือมุมนี้ มันก็จะไม่เอามุมนี้นะครับ มันจะเอามุมภายในที่เหลืออีก2มุมมารวมกัน นั่นก็คือ เอามุมนี้กับมุมนี้มารวมกันนะครับ 10x จะเท่ากับ 2 มุมนี้มารวมกันนะครับ เจ้ามุมนี้นะครับ มันจะเท่ากับ 3x ด้วย เพราะ 2 มุมนี้เป็นมุมตรงข้ามกัน มุมตรงข้ามต้องโตเท่ากัน แต่ในขณะที่มุมนี้นะครับ สองมุมนี้รวมกันเป็นมุมบนเส้นตรงได้180ตรงนี้โตไปแล้ว 8x เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็เอา180ตั้งลบมุมนี้ออกไป นะเพราะมันต้องรวมได้180ดังนั้นมุมนี้ก็เลยเป็น180ลบ 8x นะครับ สองมุมต้องรวมกันได้180มุมหนึ่งโตไปแล้ว 8x นั้นที่เหลืออีกมุมหนึ่งก็180ลบ 8x นะครับ นะครับก็เลยเขียนสมการได้เป็นว่ามุมภายนอก 10x จะเท่ากับเอามุมภายในที่เหลืออีก2มุมมารวมกันก็คือ 3x อันหนึ่งรวมกับ180ลบ x อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือใช้สามเหลี่ยมต่อด้านนะครับ เปิดวงเล็บนะครับ พวก x ย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ เมื่อย้ายมาแล้วก็จะเป็น 10x 3x ย้ายมาก็เป็นลบ 3x ลบ 8x ย้ายมาเป็นบวก 8x ข้างนี้ก็180ตรงนี้รวมกัน ก็ได้ 15x นะครับ 10x ลบ 3x ก็ 7x 7x บวก 8x ก็ 15x นะครับ x เดียว เท่ากับ12ทีนี้มุม EIC เนี่ย มุม EIC ที่โจทย์ถามเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามุมเนี้ย มันเป็นมุมตรงข้ามกันกับมุมนี้ครับ มันจึงต้องโตเท่ากัน EIC เป็นมุมตรงข้าม ของ GIH เท่ากับ GIH นะครับ โตเท่ากับ180ลบ 8x นะครับ180ลบด้วย8คูณ12 180ลบด้วย96ก็84